เปิดวาร์ปหนุ่มปริศนาโอ๋ ภัคจีราร่วมทริปสิงคโปร์เมหนิงก็ไปด้วย กลับมาเป็นโสดอีกครั้งสำหรับโอ๋ ภัคจีราประกาศเลิกสามีเจ้าของร้านเฟียตมธุกร โดยทั้งคู่คบหาดูใจกันมานาน 13 ปีและมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนคือน้องแสนดี โดยทั้งคู่ได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นแค่พี่น้องและทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับน้องแสนดีเท่านั้น ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านรายการตีท้ายครัวในช่วงหนึ่งของการดำเนินรายการได้เชิญ หมออุ๋ย มาเปิดคำทำนายของโอ๋ ภัคจีราหลังถามว่าจะได้แต่งงานใหม่ไหม โดยเมื่อเปิดไพ่ออกมาหมออุ๋ยได้ตอบว่าจะได้แต่งงานใหม่ ตอนนี้ in love ผิวขาวอายุน้อยไม่เกิน2 ปีทำเอาทีมงานพิธีกรที่นั่งอยู่กรี๊ดกันสนั่น โดยทางด้านโอ๋ ภัคจีราได้ตอบกลับว่า แต่ยังไม่มีคนมาขอเลย และต้องบอกเลยว่าตอนนี้ลุ้นโอ๋ ภัคจีราไม่โสดแล้วมีภาพคู่กับหนุ่มปริศนาข้างกายอยู่บ่อยๆ หลังก่อนหน้านี้ในรายการที่ทำนายว่าจะได้แต่งงานใหม่กับรุ่นน้อง ซึ่งต้องบอกเลยว่าคนนี้นั้นตรงกับคำทำนายเป๊ะเป๊ะส่วนสถานะโอ๋ ภัคจีรา กับหนุ่มปริศนาจะเป็นอย่างไรคงต้องลองอัปเดตจากปากของเจ้าตัวอีกที ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าบรรดาชาวเน็ตขาเผือกตามเข้าไปสืบจนเจอหนุ่มปริศนาโอ๋ ภัคจีรา โดยหนุ่มปริศนาโอ๋ ภัคจีราได้ไปร่วมทริปสิงคโปร์เมหนิงเอก็ไปด้วย โดยงานนี้ต้องบอกเลยว่าชัดมากๆเลยจ้าว่าแต่จะใช่ไหมก็รอฟังจากปากเจ้าตัวกันอีกที